เห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกแปลกใจนะครับ แต่ก็ดีใจกับพี่น้องลาวด้วยเนาะ ที่ให้คนจีนเข้ามาเช่าบ้านนะเพื่อที่จะได้มีรายได้ เพราะว่าลาวจีนเวียดนามเป็นพี่น้องกัน <coughs> ยกเว้นคนไทยนะคนไทยนี่คนลาวเขาตราหน้าว่าเป็นศัตรูนะแต่ในที่สุดนะครับ คนจีนขนเกลี้ยงบ้านเลย <laughs> ขนไปเกลี้ยงบ้านเลยครับ ซึ่งมันมันไม่สมควรจะทำเนาะก็สงสารเจ้าของบ้านอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็อย่างว่าเขาบอกว่าคนจีนคนลาวนะคนเวียดนามพี่น้องกัน ไม่ทำกันช่วยเหลือกัน แต่สิ่งที่เห็นเนี่ยมันใช่หรือเปล่าไม่ทราบ ลองไปดูสิครับ นี่ของจริง จึงอยากจะบอกกับพี่น้องลาวว่า ท่านลองคิดดูดีๆนะ ว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรใช่ อะไรไม่ใช่ ไปดูครับ น่าสงสารว่ะ
อ่ะได้แล้วอ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องอ่าอันนี้แม่นอยู่หลวงพระบาง บ้านโพนแพงนครหลวงพระบางเอ่ออยู่บ้านเลขที่สิบเจ็ดหน่วยหนึ่งแปดสี่เมืองหลวงพระบางเออเนาะจะมาไลฟ์สดให้เบิ่งเกี่ยวกับเรื่องจีนเซาเฮือนเออจีนเซาเฮือนข้าพเจ้าเนาะเออปัจจุบันนี้ประตูนี่ก็ม้างไปแล้วประตูปงเยี่ยมนี่นะเออสัญญาเซานี่แม่นหมดอยู่เดือนสอง สองพันสิบสี่เนาะอ่าประตูมันก็ม้างเอาไปเลยบ่มีเลยประตูนี่ครับประตูปงเยี่ยมเนาะเออประตูปงเยี่ยมก็ม้างเอาไปเออนี่สายฟืนสายไฟก็ม้างเอาไปหมดเนาะสายไฟก็ม้างเอาไปอ่าเนาะอ่าประตูใหญ่ก็ม้างเอาอ่าประตูใหญ่ก็ม้างเอาเลยอ่าม้างเอาหมดนี่ม้างเอาหมดสายฟืนสายไฟก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ธรรมดาได้จีนนี่ได้เนาะพูดทางในเฮือนเบิ่งดูนี่นะทางในเฮือนมันก็ม้างหมดนี่ประตูนี่ก็ม้างเอาหมดนี่ประตูบ่งเยี่ยมก็ม้างเออม้างหมดแอร์แอร์อีกห้าหน่วยเอาไปหมดเลยแอร์อันนี้แม่นชั้นหนึ่งเนาะเฮือนนี่แม่นอยู่แขวงหลวงพระบางนครหลวงพระบางแขวงหลวงพระบางเนาะเออนี่อันนี้ก็ม้างไปหมดพัดลมดูดอากาศก็หมดเออนี่เนาะห้องน้ำห้องในถือว่าหมดถือว่าบ่กุ้มค่าเด้อให้จีนเช่าพ่อแม่พี่น้องเฮาเออเนาะมันหลักไปหมดเนาะเนาะแต่ว่าข้าพเจ้าก็ได้ไปแจ้งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเออเนาะแต่ยังบ่ทันมีความคืบหน้าหยังนี่อันนี้นี่ก็หลักไปหมดเนาะ เออเนี่ยเฮือนครัวอันนี้นะเฮือนครัวมันก็ม้างไปหมดบานประตูนี่เดี๋ยวพาขึ้นเบิ่งอีกชั้นสองเนาะเออชั้นสองก็ถือว่าบ่เป็นตาเอาเลยเนาะจีนได้มาเซ็นสัญญาเช่าเฮือนข้าพเจ้าเลยนะสัญญาจะหมดอยู่ในเดือนเดือนกุมภาปีสองพันยี่สิบสี่เนาะแต่ว่าถือหลักไปซะก่อนอันนี้ประตูชั้นสองนี่นะประตูหน้าบ้านนี่นะเนาะเนี่ยเนาะออกมาหน้าบ้านนี่นะเนาะถือหลักไปจนหมดเนาะบ่ยังยังเลยบ่คุ้มค่าพี่น้องให้จีนเช่านะเด้อบ่คุ้มค่ากันจักหน่อยเลยเนาะอันนี้เป็นบทเรียนอันใหญ่หลวงพ่อแม่พี่น้องนี่ห้องอยู่ห้องนอนก็บ่ไปต้องเอาเลยเนาะ <coughs> ประตูนี่ก็ม้างเอาไปหมดนี่ประตูนี่นะม้างเอาไปหมดนะเนาะม้างเอาไปหมดนี่เอ่อมูลค่าเสียหายเกือบสองร้อยล้านมูลค่าการเสียหายเนาะนี่เกือบสองร้อยล้านเอ่อถือว่าหนักหน่วงบ่คุ้มค่าเนาะเอาไปหมดประต่างประตูบ่ยังเลยบานประตูชั้นสองนี่ก็เนาะอันนี้บานประตูหลังบ้านก็เอาไปหมดชั้นสองนี่เนาะเนาะบ่ยังเหลือจักอันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งนี่พื้นเฮือนพื้นชานก็บ่เป็นตาเอาเลยเนาะอันนี้แม่นสภาพจีนจีนเสาเออเนาะเดี๋ยวนี้มันกำลังสิเริ่มเริ่มงัดอยากลักไม้แป้นนี่เด้เห็นบ่มันเริ่มงัดออกมาแผ่นหนึ่งแล้วนะนี่เออมันเริ่มงัดออกมาหนึ่งนะนี่เด้นี่นี่มันเริ่มงัดออกมานี่เห็นบ่นะมันสิงัดเอาไม้แป้นมันเริ่มแล้วหั่นนะเนาะพิลึกคนขี้ลักอันนี้แม่นอยู่แขวงหลวงพระบางเด้อเอออยู่แขวงหลวงพระบางพ่อแม่พี่น้องเนาะเอออยู่เมืองมรดกโลกเออแต่ว่าข้าพเจ้าก็ได้แจ้งทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเนาะเออแต่ว่าเพิ่นก็ยังติดตามให้อยู่บ่ยังบ่ทันมีหยังคืบหน้าเนาะเออเบิ่งเอาสภาพนี่พ่อแม่พี่น้องบ่เป็นตาเบิ่งตาเอาเลยเออเดี๋ยวนี้มันกำลังกะเกียมสิงัดอ่าแป้นปูเฮือนเนาะเพราะว่าเป็นเฮือนสองชั้นชั้นเทิงนี่ปูด้วยไม้นี่เนาะเออมันกำลังเกียมหนักหน่วงเออจีนนี่นะอันนี้เป็นเฮือนของข้าพเจ้าเองนี่ <laughs> สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เออข้าพเจ้าก็บ่เคยไลฟ์สดจักเทื่อดอกเทื่อนี้เป็นเทื่อที่สองที่ไลฟ์สดเกี่ยวกับ Facebook นี่นะเออข้าพเจ้าขึ้นมาเบิ่งเฮือนอยู่โรงพยาบาลเฮือนของข้าพเจ้าเองนี่ล่ะเนาะเออคือคนขี้ลักเออหรือว่าจีนมาเซ็นสัญญาเช่าเฮือนกับข้าพเจ้าเออเซ็นสัญญาเช่ากันสัญญาบ่ทันได้หมดแต่ว่าเครื่องเสียหมดม้างไปหมดอันน่ะประต่างประตูระบบไฟฟ้าหมดเนาะเออม้างเอาจนหมดเลยนี่เด้อประตูบ่เยี่ยมก็บ่ยังเอออันนี้บอลแอร์เนี่ยแอร์หาหน่วยเอาไปหมดเนาะแอร์หาหน่วยเออระบบไฟฟ้าบ่ยังเลยหมดเลยระบบไฟฟ้าเนาะดังนั้นล่ะข้าพเจ้าขอวิงวอนให้เจ้าหน้าที่ช่วยจับคนร้ายได้ไวๆในท้อนเนาะเออช่วยจับให้ได้ไวๆนะเห็นบ่นะหมดบ่ยังหยังหมดเลยอันนี้เป็นปรากฏการณ์ย่อท้อในสังคมอยู่ในนครหลวงพระบางของเฮาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะหมดบ่ยังหยังจักอย่างเบิ่งดูนี่นะเออบ่ยังหยังจักอันเลยเนาะนะเออหมดขอให้เจ้าหน้าที่เฮาอยู่นครหลวงพระบางช่วยจับให้เด้อเนาะเออพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืมใครมีหยังก็เบิ่งช่วยๆแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอืมอย่าไว้เนื้อเชื่อใจหลายจีนนี่นะมาเสาเฮือนเสาซานเป็นบทเรียนเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะเป็นบทเรียนอันนี้หั่นนะเนาะบ่ได้บ่คุ้มเสียได้บ่คุ้มเสียพ่อแม่พี่น้องได้บ่คุ้มเสียเลยเนาะม้างเอาไปหมดมูลค่าการเสียหายนี่ถือว่าเกือบสองร้อยล้านทั้งหมดทั้งมวลนี่นะเนาะมูลค่าการเสียหายนี่เกือบสองร้อยล้านนี่เงินเลขที่เท่านี้แหละพ่อแม่พี่น้องนี่อันนี้เป็นเงินของข้าพเจ้าเองเอออยู่นครหลวงพระบางเนาะเป็นเงินของข้าพเจ้าเองนี่แหละเนาะนี่มื้อนี้พาทีมงานพาทีมงานไอ้น้องมาแต่แขวงสะหวันนะเขตสิมาจัดการพวกขี้ลักจับได้สิตัดคอถิ่มเลยเออจับได้สิมัดมันคดกระทงใส่กระบะรถเมื่อสะหวันนะเขตพุ่นล่ะ <laughs> เออเนาะ <coughs> อันนี้แม่นทีมงานของเฮาเออสิมาตามล่ามันเบิ่งมันเป็นจังไดเออเนาะ หมดนี่ทางมันเข้ามันก็เข้ามาทางนี้เลยนะ มันค้นเครื่องออก หมดพ่อแม่พี่น้อง เออได้บ่คุ้มเสียสัญญาเช่าแล้วจะหมดอยู่ในเดือนกุมภาปีสองพันยี่สิบสี่นี่เนาะ นี่เด้ นี่เฮือนของข้าพเจ้านะ เออเป็นเฮือนก่อสองชั้น เออทรงลาวเฮาเนาะ เออนี่แหละ เออ ขอวิงวอนให้เจ้าหน้าที่ อยู่แขวงหลวงพระบางเบิ่งแยงช่วยหน่อยเด้อ เนาะ ขอให้เพิ่นจับคนร้ายได้ไวๆพ่อแม่พี่น้อง เออ เสียหายบ่ธรรมดา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ เนาะเห็นบ่ เนี่ยเฮือนของข้าพเจ้า ติดทางใหญ่เลยโลดเนาะ ส่วนแอร์บ่ยังยังจานเลยยังเหลือแต่ขา ขาตั้งแอร์ทางเทิงนะกะ เนาะเออยังเหลือแต่ขาตั้งแอร์ โอ้นักหน่วง น้ำจีนนี่นักหน่วงน้ำจีนนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นักหน่วงนักหน่วง เออน้ำจีนนี่ โอ้ย เอาเอาทีมงานยกมือขึ้นนะ เออนี่ทีมงานของเฮาไอ้น้อง มีแต่บรรดาเสี่ยวๆทั้งหมดนี่มาช่วยกันนำล่า อันนั้น คนหายนี่นะ เออ เนาะนำล่าไปเลยมัน จับได้ ว้าวมันจะศูนย์โลด <laughs> มาพ่อแม่พี่น้องระบบไฟก็บ่ยัง เออประตูนี่ประตูใหญ่นี่เออประตูทางเข้าเฮือนนี่ เออบ่ยัง เออบ้านไม่ดูนะบ้านประตูนี่ก็แกะสลักข้างใน เออ คนให้ก็ให้จีนเศร้า เห็นบ่ เอออย่าไปเสือมันเด้อจีนนี่เด้อ เสือบ่ได้ เออเสือบ่ได้จีนนี่นะ เห็นบ่ มากเอาหมดนี่นะ